ทายคำศัพท์ฮิตพี่กะเทย
จะล่าแบ้ อันนี้น่าจะรู้
อันนี้เหมือนเคยได้ยินเลย
อันนี้เคยได้ยิน
จะตาย
เป็นภาษาลูแทนได้ไหม
จะบ้า
เฮ้ยเรามีของ
อันนี้รู้จะบ้าจะบ้า
อ่าถูกต้อง
ไม่หนูแบบล่าอะไรไปล่าอะไรเอ่ยไม่รู้
คิตตี้มาดู
เลิศ
เอารู้แน่นอน
ไม่รู้ อะไรเนี่ยอ่าน่ารักแบบว้าว
เออคิตตี้แมว
ปวดอึ
เฮ้ย หรอ
คือคำนี้ครับ
เชโด
อย่าปลุกนก
อย่าตื่นตูมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เอออะไรอย่างนั้นปะ
เหมือนนกเขาไม่ขันอย่างนี้ป่ะ
พูดได้ไหม
คิดนกเดียวกันเลย
คือตื่นเช้าแหละครับ
เตือนเพื่อเลี่ยงการโดนวีน
อ่าก็เหมือนอ่า
เออเดี๋ยวโดนวีนไงอย่าปลุกนะอย่าปลุก
อยากอยาก
คือทุกวันนี้ภาษาไทยมันก็ลำบากอยู่แล้วอ่ะมันไม่ต้องมาคิดศัพท์ใหม่กันได้ไหม
โคตรเฉลย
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 spoil spoil หนัง
รู้เลย get
ฉลาดเหรอ
เหมือนรู้ข่าวแบบวงในอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไปบอกเขาทำไมอะไรอย่างงี้ป่ะ
จ่งแจ้ง
นินทาคนอยู่แล้วเขาโผล่เข้ามา
เฮ้ยเขาเฉลยอะ
เรียนเวทพูด
ขอมือถือเปิด Chat จี พี ที ได้ไหม
เนี่ย
ยี่ห้อเออโอ้ย
ถ่ายด้วย
ต้องเข้าแล้วเอาไม่ใช่แบรนด์เหรอ
เจ้าแม่แฟชั่น
อ่าแต่แต่งตัวได้เก๋มาก
ยากอ่ะ
มีพาราไหมปวดหัว
ความหมายคือเวียนหัวครับ
What the
อ๋อโอ้โห
โอ้พูดทำไมให้ยาวอ่ะ
ผมว่าเป็นลมก่อนไหมก่อนจะพูดจบ
อ๋อวิอ๋อเวียน
ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับของ แอล จี บี ที คิว ทุกคนนะครับผมก็เป็นขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่ ตะโกนว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็มีความรักได้เท่าเทียมกันครับผม
Pride Month นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนของความรักเพราะงั้นหนูก็ขอให้ทุกคนได้พบเจอกับความรักที่ดีแล้วก็ได้แบ่งปันความรักที่ดีให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ
ถ้าวันไพรมาแล้วคุณคนไม่รู้จะทำอะไรอาจจะไม่มีอะไรทำว่างๆก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเรื่องตลกรักหนังควายของเรานะครับผมฝากด้วยครับ
ทางช่องไทยพีบีเอสค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอฝากละครเรื่องทุยจ๋าด้วยนะครับ
มันกำลังจะแบบพยายามเอาศัพท์เมื่อกี้มาใช้แต่ว่าไม่มีอันไหนที่นึกออกเลย ตาสมากแม่ เรื่องนี้นะคะ <laughs> ด้วยจ๋าค่ะก็ทางไทยพีบีเอสกฎหมายเลขสามนะคะหรือว่ารับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท vipa dot me หรือว่า VIPA Application ค่ะ
เย้